หนังสือตัลมูดมีจริงครับไม่ใช่โกหกในหนังสือตัลมูดเนี่ยนะสามารถดาวน์โหลดได้อีกต่างหาก อย่าว่าแต่มีนะดาวน์โหลดได้พี่น้องเข้าไปใน Google ไปดาวน์โหลดได้เลยพิมพ์เลยฮะตัลมูด หนังสือเขามีกี่เล่มไม่ใช่มีเล่มสองเล่มแล้วไม่ใช่ปกปิดนะ หนังสือตัลมูดคืออะไรหนังสือตัลมูดคือหนังสือที่ชาวยิวนั้นถือว่าเป็นพื้นฐานศาสนาเล่มพื้นฐานที่สำคัญที่สุดสำคัญกว่าหนังสือคัมภีร์เตารอห์ และในหนังสือนี้จะบอกถึงการเมืองการปกครองการใช้ชีวิตอากีดะห์ความเชื่อ ยิวเขาจะถือว่าคัมภีร์ตัลมูดเป็นคัมภีร์ที่มีเกียรติและสูงส่งกว่าคัมภีร์เตารอห์ ทุกกลุ่มของยิวไหมไม่ใช่ นี่พี่น้องต้องเข้าใจประเด็นนี้ด้วย กลุ่มที่ให้ความสำคัญกับตัลมูดมีแค่กลุ่มเดียวคือฟาริซี แค่กลุ่มเดียว พวกกลุ่มเนี้ยคราวนี้ไอ้พวกกลุ่มยิวกลุ่มนี้น่ะก็ไม่ถูกกับยิวกลุ่มอื่นเขาจะแยกเป็นยิวตะวันออกและตะวันตก พอไม่ถูกกันปั๊บ ยิวกลุ่มอื่นเขาบอกว่าคัมภีร์ที่เขาเชื่อคือคัมภีร์เตารอห์ แต่ยิวกลุ่มนี้บอกว่าคัมภีร์เตารอห์มาจากพระเจ้าใช่แต่คัมภีร์ตัลมูดเนี่ยมาจากพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน ตัลมูดนั้นจะมีอยู่สองฉบับมีสองฉบับด้วยในนี้นะฮะเขาบอกว่าฉบับที่ผมเห็นเนี่ยก็คือบาบิลี มันจะมีสองฉบับอันแรกคืออัลบาบิลี บาบิโลน อันที่สองก็คืออะไรนะครับมักดิซี หรืออุรชรีมแล้วแต่ชื่อเขาจะเรียกจะมีสองฉบับที่เขาใช้เป็นหลักในการที่จะอธิบายและในตัวหนังสือของตัลมูดนั้นจะประกอบไปด้วยสองส่วนส่วนแรกเขาเรียกว่ามิชนะ มิชนะคือส่วนที่เป็นตัวบท เลยตัวบทกฎหมายเลยและจะมีส่วนที่สองเขาเรียกว่าจามาเราะห์ จามาเราะห์ก็คือเป็นส่วนอธิบายตัฟซีรมีตัฟซีรด้วยไม่ธรรมดา ที่พี่น้องเห็นหลายๆเล่มเลยนะอันนี้คือรวมทั้งตัวมิชนะและก็ตัวจามาเราะห์ตัวต้นฉบับและตัวอธิบายตัวต้นฉบับมาจากไหน ต้นฉบับเนี่ยในคัมภีร์ตัลมูดแต่โบราณเนี่ย มันเป็นคัมภีร์ที่ยิวเขาบอกว่ามันมาจากอัชชฟาฮีก็คือการบอกปากเปล่าจากรุ่นสู่รุ่นไม่มีการบันทึก แล้วพอถึงปีคริสตศักราชประมาณ200ยิวเริ่มรู้สึกว่าเดี๋ยวคัมภีร์ตัลมูดจะหายไปเขาก็เลยให้เริ่มเขียนแล้ว คัดลอกคัมภีร์ตัลมูดลอกเป็นเล่มแล้วคำอธิบาย เริ่มมีในปีที่500คริสตศักราช เพิ่งจะมีเอง มาเขียนแต่คัมภีร์นี้คือหลักในการที่เขานั้นจะเอามาใช้ในการปกครองทุกอย่างเลย ในคัมภีร์แบ่งเป็น63ส่วน มี 2,711 แผ่น แต่ละแผ่นมี2หน้าก็ 2,711 ก็คูณ2เข้าไป พวกฟาริซีน่ะจะให้ความสำคัญกับคัมภีร์มากแต่ว่ากลุ่มอื่นนั้นปฏิเสธไม่เอาและตอบโต้กันยิวกลุ่มฟาริซีที่ผมบอกถ้าเปรียบกับบ้านเราให้เข้าใจก็คือเหมือนคอวาริช เหมือนไอซิสเหมือนอะไรพวกนั้นน่ะ ใครไม่เชื่อฆ่าฆ่าฆ่า อาจารย์ขนาดนั้นเลยขนาดนั้นเลยครับ พี่น้องจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ไหมที่ว่าอดอล์ฟฮิตเลอร์น่ะทำการฆ่ายิวอ่ะ เห็นไหมฮะ ฆ่ายิว ถ้าเล่าเบื้องลึกแล้วเนี่ยนะฮะ ฮิตเลอร์เนี่ย มีการคีลาฟกันว่าปู่ฮิตเลอร์น่ะเป็นยิวหรือเปล่า แล้วพอไปตรวจสายรายงานหรือว่าเชื้อสายของฮิตเลอร์น่ะ พ่อฮิตเลอร์มีแต่ปู่ไม่รู้ว่าเป็นใครหายไป แล้วมีการสืบไปสืบมากลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าพ่อของฮิตเลอร์คือยิวจริงๆเอาแล้วเป็นยิวแล้วไปฆ่ายิวได้ไง กลุ่มหนึ่งเขาก็เลยบอกว่าคนที่จะทำร้ายยิวได้รุนแรงที่สุดก็คือใครก็คือยิวนั่นเองนั่นแหละ เอาแล้วฆ่ายิวทำไมมันมีครับที่มาที่ไปเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่ายิวแบ่งเป็นหลายกลุ่ม แล้วยิวเนี่ยเขาต้องการที่จะให้ประชาชาติของเขาที่กระจัดกระจายไปทั่วโลกมารวมกัน รวมกันที่ไหน ปาเลสไตน์ หาที่ปาเลสไตน์โดยที่ว่ายิวนั้นไม่ได้มีความผูกพันใดๆกับปาเลสไตน์เลย ไม่มีความสนใจเลยยิวตอนนั้นน่ะกระจัดกระจายไปอยู่ที่ยุโรปเอ่ยที่อะไรเอ่ยเยอะแยะเต็มไปหมดแต่ บอกว่าเอ้ยพวกเราต้องมารวมกันที่ไบตุลมักดิส มารวมกันที่ประเทศอิสราเอลปรากฏว่ายิวตอนนั้นน่ะเป็นอัลมานียะเป็น secular หมดแล้ว เขาไม่สนใจเรื่องศาสนาครับยิวสมัยก่อนเขาแบ่งแยกแล้วสมัยที่ว่าอยู่ที่ยุโรปเขาแบ่งแยกเขาไม่สนใจถูกบังคับให้มาไซออนิสต์บังคับให้มาแต่มาไหมไม่มาบังคับยังไงก็ไม่มาเขาก็เลย ไปรวมกับ ฮิตเลอร์ แล้วก็บอกว่าอะไร จัดการยิวดื้อๆซะ เชือดไก่ให้ลิงดู ก็เลยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้และพอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นยิวเลยหนีมาที่ไหนปาเลสไตน์กันหมดในคัมภีร์ตัลมูดน่ะเขาบอกว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นน่ะมีหน้าที่หลัก ต้องวุ่นอยู่กับมันอยู่ตลอดเวลาก็คือศึกษาคัมภีร์ตัลมูดกับบรรดามาลาอิกะฮ์ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมีอย่างหนึ่งที่พระองค์ทรงทำก็คือเล่นกับปลาวาฬ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์มีในคัมภีร์ตัลมูดอันนี้โอเคอันนี้เป็นเรื่องของอัลลอฮ์ มีอยู่ข้อหนึ่งในคัมภีร์ตัลมูดระบุไว้ ใครก็ตามวิญญาณของใครที่ไม่ใช่วิญญาณของยิวเนี่ยนะ อัรวาฮุชัยฏอนียะเป็นวิญญาณชัยฏอนทั้งสิ้น เป็นวิญญาณซาตานนั่นแหละนะครับ วะชบีฮะบิอัรวาฮิฮายาวานาต และวิญญาณของคนพวกนี้ก็เหมือนกับวิญญาณของสัตว์ นี่ความเชื่อเขาก็เชื่ออย่างนี้ วะอันนะฮุมมิสลูอัลกิลาบ เขานั้นก็เหมือนกับหมาและก็เหมือนกับฮามีรเหมือนกับลา วิญญาณพวกเราเนี่ยเป็นวิญญาณหมากับลานะครับ วะอินนามาคุลิกูอาลาไฮยะติลินซานแต่ว่าพวกมนุษย์อื่นที่ไม่ใช่ยินนั้นถูกสร้างมาในลักษณะของมนุษย์ ร่างของมนุษย์แต่วิญญาณเป็น หมา ร่างมนุษย์แต่วิญญาณเป็น หมา เพื่อที่จะได้มารับใช้ยิว อันนี้เป็นข้อหนึ่งในคัมภีร์ตัลมูดจากคัมภีร์ตัลมูดมาเป็นธรรมนูญชีวิตของยิวที่เขาร่าง สิ่งที่เขาจะทำสิ่งที่จะเป็นไปที่จะเกิดขึ้นและจากคัมภีร์ตัลมูดก็มาเกิดโปรโตคอล โปรโตคอลคืออะไรคือผลของการสังเคราะห์ออกมาให้เป็น KPI อ่ะ มีตัววัด ว่าแบบนี้เนี่ยจะต้องผ่านขั้นตอนอะไรเช่น มนุษย์เป็นมนุษย์เป็นแค่สัตว์เป็นแค่ของที่ไร้ค่าตัววัดก็คือจะต้องทำให้มนุษย์นั้นอยู่ในสภาพไม่ต่างจากสัตว์ก่อน วิธีทำให้เป็นสัตว์ก็คือ นายดาวิน บอกว่ามนุษย์มาจาก ลิง ยิวไม่เคยยอมรับนะว่าเขามาจากลิงเขาไม่เคยยอมรับ แต่เขาเอาทฤษฎีนี้มาใส่หัวมนุษย์เพื่อให้มนุษย์ทั้งโลกยอมรับว่าเขาวิวัฒนาการมาจากลิงและมนุษย์ยอมรับไหมส่วนใหญ่ยอมรับนี่ไงยิวมันก็บอกเนี่ยพวกนี้เป็นลิงยอมรับด้วยตัวเขาเอง แล้วหลังจากนั้นก็ต้องทำให้มนุษย์นั้นสติปัญญาหายจากมนุษย์กลายเป็นสัตว์ใช้ชีวิตแบบเห็นแก่ตัว ใช้ชีวิตแบบเหลวแหลกจริยธรรมคุณธรรมต้องไม่มีศาสนาต้องพังพินาศเหมือนกับการเรียกร้องสู่เสรีภาพ ให้เรียกร้องเสรีภาพไปเลยแต่เป็นเสรีภาพที่แลกมากับการเสื่อมถอยของจริยธรรม เสร็จแล้วพอเสื่อมถอยเสร็จทุกอย่างจะแหลกสลายหมดสังคมโลกแหลกสลายยิวก็จะปกครองได้เพราะคนพวกนี้เป็นสัตว์แล้ว และเวลาปกครองเป็นไงครับก็ให้ดัจจาลที่จักรพรรดิมาปกครองอีกที